สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับ เรามาพักที่ Tints of Blue นะครับ บรรยากาศนี่คือแบบดีมาก เป็นห้องสตูดิโอนะครับ รวมอาหารเช้าให้ด้วยนะครับทุกคน ขนาดไซส์มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย แถมมีครัวส่วนตัวให้ด้วย ตอนนี้เรามาถึงก็ค่อนข้างมืดแล้ว อาจจะไม่ได้พาออกไปดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกินอาหารเช้ากัน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดู ตอนนี้เราขอออกไปที่ห้าง Terminal 21 ก่อน ไปยัง
อันนี้โคตรอร่อยอ่ะกล้วยฉาบแบบไม่มันเลยอ่ะ ลองชิมเลย
ไหน
น่ะ โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย ไปยังไงหิวข้าวเลยกินข้าวแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้างนะครับ โอ้มีบล็อกให้ด้วย
นี่เขาขายนะ
บล็อกไม้
โปสการ์ดแบบเขียนวาดเองนะเนี่ย
โอ้เออว่ะจริงด้วย
เขามีสวัสดีแบบหลายภาษา
ไหนสวัสดี ส่วนภาษาอื่นมีอะไรบ้างดูเอา
นี่มีคุณมอก้นด้วย
Good morning สวัสดีฮะ จะไปข้างนอกครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคเราจะบอกว่าที่นี่เขามีรถเป็นรถกอล์ฟไปส่งข้างหน้าให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะไป Terminal 21เอาเป็นรถตุ๊กๆเหรอ อ๋อรถตุ๊กๆนู่น
เฮ้ยนี่ BM นะเนี่ย
เหรอ <laughs> นี่ BM นะฮะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้นั่งรถตุ๊กๆเราไปรถกอล์ฟ สวัสดีฮะ สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไร
เฮ้ย ถามชื่อเขาเลย
เขา
ไปเลยครับพี่พัดไปโลด เฮ้ เมื่อกี้เขาขับรถมาส่งเรา
เขามาส่งลงปากซอย
ใช่ แล้วเราก็เดินกันไปเอง อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึง
มีร้านอาหารญี่ปุ่น
เนี่ยมาถึงนี่แล้วนะคะทุกคน โอเค เราเข้ามาอยู่กันที่ห้างแล้วโซนของกินนี่อยู่ชั้นไหนนะ
ข้างล่างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงห้องพักแล้ว หลังจากที่ไปหาอะไรกินแล้วก็ไปเดินเล่นที่เทอร์มินอล21ได้อะไรกลับมามั่ง ซื้อยางรัดผมมาแล้ว เรียบร้อยแล้ว สตังค์ทำอะไรอยู่เนี่ย นอนเหรอ สตังค์อยากจะไปว่ายน้ำข้างบน เขามีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสระว่ายน้ำกันนี่ขนาดไปหาอะไรกินมาแล้วเนี่ย ผมยังรู้สึกไม่ค่อยอิ่มเลยซื้อนี่มากิน โอเค เดี๋ยวพาสตังค์ขึ้นไปว่ายน้ำกัน โอ้ยตรงนี้เป็น rooftop แบบว่าโคตรน่ามากินเอาบรรยากาศเลยอ่ะ นี่สระว่ายน้ำเขา นี่นะฮะสระว่ายน้ำไหนมีฟิตเนสด้วย มีฟิตเนสขนาดย่อมให้ด้วย ก็โอเคนะ โอเคครับ ก็มาถึงห้องนอนแล้วละสักพักก็จะอาบน้ำนอนละพรุ่งนี้ไปทานอาหารเช้ากันนะครับ ฝันดีนะครับทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน นี่โซนอาหารเช้า นี่มีขนมตาลด้วยอาหารแบบไทยๆนะ ผลไม้ ใช่ เดี๋ยวลองปิ้งขนมปังกินนะ โอ้แยมมีหลายแบบเลยดูดิ กาแฟหรือชาดี อันนี้เป็นซุปหัวหอม
You can try
สวัสดีครับ
เราจะมีเป็นเมนูไข่นะคะ
อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหมครับ
เลือกได้ตามเมนูเลยค่ะ
ไหนเอ่ย อ๋อมีเมนูให้เลือกด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อมีเป็นเซตแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
โอเค เอาเซตไหนดี งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าครับ เซต A
ได้ค่ะ
นี่นะฮะคืออาหารที่เราตักมาดู โคตรจัดเต็มเลย คือค่าห้อง700กว่าบาทเนี่ยจะกินอาหารเช้าให้คุ้มเลยใช่ไหม
เขามีให้
อันนี้คือเราสั่งเขามาเป็นเซตนะครับนุ่นก็ด้วย ส่วนอันนี้คือเราตักกันมาเอง นี่ อ่ะเรามากินกัน กับไข่เหรอ ไหนดูไข่สิ
สุกทุกลูก
โอ้ ไข่สุกไปไหม ที่เลือกนั่งตรงนี้เพราะว่ามันใกล้กับไอ้นี่ไง มันได้มองบรรยากาศรอบๆได้ ดูข้างหลังสตางค์เลย ดีมากเลยเนาะ สตางค์กินกับอะไรนะ
แยมมะม่วง
โอ้ยแยมมะม่วงเหรอสตางค์กินซีเรียลกับปังเนี่ยนะ
เปล่าก็คือจะเอาซีเรียลออกจากในถ้วยเพราะว่าจะใส่โยเกิร์ต
เพิ่งกินเสร็จครับ กินอิ่มมากเลยอะ <laughs> กินพวกไส้กรอกไป เดี๋ยวเราเดินทางกลับพัทยาเนาะ ใช้เวลานานเราก็คงไม่ค่อยได้กินอะไร เราก็เลยเต็มที่ไปเลย
<laughs> จริงหรือเปล่า
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในสวนของเขาดูดิ บรรยากาศดีมากนะฮะ คือที่นี่ถ่ายสวยได้ทุกมุมเลย
เออ แล้วก็บรรยากาศได้ทั้งสองช่วงเวลาเลยนะทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะแบบเปิดไฟมันก็จะถ่ายได้แบบสวยอีกอารมณ์
ใช่ มันจะเป็นไฟสีส้มๆมาเนาะ ซึ่งเมื่อคืนเราก็อยากออกมาถ่ายแต่ว่าเรารีบไปหาอะไรกินกัน <laughs> นี่นะครับมุมนั่งจิบกาแฟโคตรน่านั่งเลย ตรงนี้เนี่ยเขาก็จัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นบ้านอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราขอนั่งรีแลกซ์ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก่อน เอาเป็นว่าเราจบแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เราก็จะพยายามถ่ายคลิปออกมาเรื่อยๆ ตามสถานที่ต่างๆที่เราไปนะครับ หรือไม่ก็เป็นคลิปที่แบบว่าเราคิดคอนเทนต์ขึ้นมา อาจจะไม่ใช่เป็นการเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ ก็รอติดตามชมดูนะครับ บ๊ายบาย
นี่เป็นไหนอะบอม